ในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยถึงปริมาณน้ำตาลในเครื่องดื่มชนิดต่างๆที่เราดื่มกันอยู่นะครับแล้วก็ปริมาณน้ำตาลที่เหมาะสมต่อร่างกายของเราควรจะบริโภคอย่างไรซึ่งโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยได้เผยแพร่สาระความรู้ดีๆตรงนี้นะครับ สำหรับน้ำตาลในเครื่องดื่มชนิดต่างๆเนี่ย การดื่มเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลเป็นประจำอาจจะทำให้เราเสพติดรสหวานได้นะครับซึ่งร่างกายก็จะสะสมน้ำตาลส่วนเกินทำให้น้ำหนักตัวเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยนะครับทีนี้ปริมาณน้ำตาลที่พอเหมาะต่อร่างกายของเราเนี่ยองค์การอนามัยโลกเขาได้แนะนำให้บริโภคน้ำตาลไม่เกินวันละ6ช้อนชาหรือประมาณ24กรัมเท่านั้นนะครับวันหนึ่งไม่เกิน6ช้อนชานะครับ ทีนี้เครื่องดื่มต่างๆที่ เรานิยมบริโภคกันในปัจจุบันเนี่ยเรามาดูนะครับว่าในแต่ละประเภทมีน้ำตาลมากน้อยเพียงใดนะครับ ในเครื่องดื่มเช่นในชาเขียว ถ้าเป็นชาเขียวสูตรเติมน้ำตาลนะครับ ปริมาณ 420 ถึง 500 มิลลิลิตรเนี่ย ปริมาณน้ำตาลก็อยู่ที่ประมาณ 5 ถึง 18 ช้อนชาเลยนะครับ น้ำอัดลม ที่ปริมาณ 325 ถึง 345 มิลลิลิตร ปริมาณน้ำตาลอยู่ที่ 8 ถึง 9 ช้อนชา นมถั่วเหลือง ปริมาตร 180 ถึง 300 มิลลิลิตร ปริมาณน้ำตาลอยู่ที่ 2 ถึง 7 ช้อนชา นมช็อกโกแลตปรุงแต่ง ปริมาตร 180 ถึง 225 มิลลิลิตร ปริมาณน้ำตาล 2 ถึง 7 ช้อนชา น้ำผลไม้บรรจุกล่อง ปริมาตร 200 ลิตร ปริมาณน้ำตาล 6 ช้อนชา กาแฟกระป๋อง ปริมาตร 180 มิลลิลิตร ปริมาณน้ำตาล 4 ช้อนชา นมสด UHT ปริมาตร 225 ถึง 250 มิลลิลิตร ปริมาณน้ำตาลอยู่ที่ 2 ถึง 4 ช้อนชา กาแฟซอง 3 in 1 ปริมาตร 1 ซอง ปริมาณน้ำตาลประมาณ 2.5 ช้อนชานะครับ นี่คือปริมาณน้ำตาลในเครื่องดื่มที่วันนี้คนไทยเรานิยมบริโภคนะครับซึ่ง เขากำหนดเอาไว้เนี่ยวันหนึ่งไม่ควรจะเกิน 6 ช้อนชา ทีนี้เทคนิคนะครับเทคนิคที่เขาแนะนำในการลดน้ำตาลก็คือเราควรจะชิมก่อนปรุงทุกครั้ง 2เนี่ยไม่เติมน้ำตาลหรือปรุงรสหวานในอาหารที่บริโภค 3 หลีกเลี่ยงการรับประทานขนมหวาน เลือกรับประทานผลไม้ที่มีรสหวานน้อย 4. ควรเลือกบริโภคเครื่องดื่มที่มีปริมาณน้ำตาลต่ำหรือบริโภคแต่น้อย 5. สังเกตฉลากผลิตภัณฑ์ที่ให้ข้อมูลปริมาณน้ำตาล 6. เลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และหลากหลาย นะครับ ทั้งหมดนี้คือสาระความรู้เกี่ยวกับปริมาณน้ำตาลในเครื่องดื่มต่างๆนะครับ ปริมาณน้ำตาลที่เหมาะสมต่อร่างกายของเราไม่ควรจะเกินวันละ 6 ช้อนชานะครับ